สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพก่อนที่เราจะมารับชมวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ศิลาก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเราพี่ตองร้อยเอ็ดบ้านจันทรสนธินะครับฝากประชาสัมพันธ์และก็แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับตอนนี้มีการปลอม Facebook นะครับตองร้อยเอ็ดนะครับ ก็พี่ตองร้อยเอ็ดก็จะมีชื่อบัญชีเดียวเท่านั้นก็คือนายจักรินทร์จันทรสนธินะครับหรือว่าติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 0992198586 นะครับ ถ้าไม่ใช่ชื่อจักรินทร์จันทรสนธินะครับเป็นบัญชีของมิจฉาชีพนะครับฝากแจ้งเตือน ให้กับทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ในคลิปนี้ก็จะนำ เหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคล 81 ปีขององค์หลวงปู่เป็น รายการที่ 7 เนื้อเงินลงยาแดงนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง 999 องค์นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็น เหรียญยืนนะครับเป็นองค์ยืน สำหรับท่านที่ชื่นชอบในเหรียญยืนนะครับเหรียญยืนก็ ท่านที่ล้มลุกคลุกคลานนะครับในเรื่องต่างๆก็สามารถ นำไปบูชาได้นะครับนี่ก็เป็น หนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นรายการที่ 7 เนื้อเงินลงยาแดงนะครับจัดสร้างเพียง 999 องค์เท่านั้นนะครับ รายได้ในการจัดสร้างรุ่นนี้ก็เพื่อที่จะ นำ ไปสมทบทุนในการจัดสร้างเจดีย์โนนสาวเอที่ธรรมรุยาน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นวัดที่องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทจำพรรษาใน ปัจจุบันนะครับนี่ก็เป็น เนื้อเงินลงยาแดงนะครับจำนวนการจัดสร้าง 99 เหรียญวันนี้มีโอกาสนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับฝากแจ้งเตือนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ต๋องร้อยเอ็ด ใช้ชื่อบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนายจักรินทร์จันทรสนธิ นะครับหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0992198586 เท่านั้นนะครับถ้าเป็นบัญชีอื่นชื่อบัญชีอื่นนะครับก็เป็นมิจฉาชีพนะครับฝากแจ้งเตือนทุกท่านให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ที่เรามีโอกาสนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมที่รับชม ช่องของเรานะครับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงรายการที่ 7 จำนวนการจัดสร้าง 999 เหรียญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่มีความสวยงามและก็ท่านที่ร่วมจองก็ได้ร่วมบุญด้วยนะครับ